เมการทำสมาธิด้วยหลักก็พระองค์ให้ตั้งจิตยอยู่กับกายเอาจิตของเราเนี่ยรู้อยู่กับ,บลบหมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกหรือรู้อยู่กับการเคลื่อนไหวรีบทถ้าเกิดเราเดินก็รู้การเดินอย่างนี้ก็ได้หรือรู้อยู่กับการทำงานในปัจจุบันขณะที่เราทำงานอะไรอยู่ก็ให้ รู้ว่าขณะนี้ทำงานอะไรนะ,ะพระองค์ตรัสกับป้านนว่านี่คือสติอธิษฐานการงานเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะได้เหมือนกันแค่เราตั้งใจทำงานก็เป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะแล้วการเอาจิตอยู่กับกาย,ยาจะเป็นลมหายใจก็ตามเป็นการเคลื่อนไหวรีบทก็ตาม เป็นการทำงานในปัจจุบันก็ตามเป็นเหตุให้ได้มาซึ่งความไม่ตายพระองค์จึงบอกว่าผู้ใดบริโภคกายยะะตาสติผู้นั้นชื่อว่าบริโภคอมตะธรรมนะใครเอาจิตอยู่กับกายเนี่ยคนนั้นกำลังจะได้อมตะธรรมคือความไม่ตายเราจำคำผู้เจ้าสั้นๆไว้แค่นี้ก็พอละ พระศาสดาของเราเคยพูดเมื่อ2,000กว่าปีมาแล้วว่าผู้ใดบริโภคกายยตาสติผู้นั้นชื่อว่าบริโภคอมตะธรรมนะถ้ายมลืมการเอาจิตตั้งอยู่กับกายก็ชื่อว่าลืมอมตะธรรมเหมือนกันพระองค์บอกว่ากายยตาสติอันชนเหล่าใดหลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นหลงลืมนะถ้ายมลืมกายก็ลืมอมตะเหมือนกัน หลักของการภาวนาเนี่ยพระศาสดาให้ตั้งจิตไว้กับอารมณ์อันเดียวแล้วพยายามทิ้งอารมณ์อื่นๆที่เหลือให้มากที่สุดให้ไวที่สุดเพื่อลดการเกิดของจิตจิตสร้างการเกิดปั๊บเนี่ยดับเลยจิตสร้างการเกิดปั๊บดับเลยเพราะการเกิดเป็นเหตุนำไปสู่ชลามอนนะแก่และตาย แก่และตายมีได้ด้วยเหตุอะไรมีได้เพราะการเกิดผู้เจ้าจึงถามอนอนท์ว่าอนอนท์ถ้าการเกิดเนี่ยไม่มีโดยประการทั้งปวงแก่และตายจะมีขึ้นมาได้หรือไม่พระนท์ก็บอกว่าไม่ได้ผู้เจ้าบอกถูกต้องเพราะฉะนั้นเมื่อจิตสร้างการเกิดอยู่ตลอดเวลาแก่และตายก็จะตามมาตลอดเวลานี่เป็นสังสารวัตรนะเรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่เนี่ย คิดก็ไปสร้างอารมณ์ปั๊บเกิดอีกแล้วนะคิดอดีตบ้างเพลินไปเรารู้ตัวดึงกลับมาที่กายอยู่สักพักหนึ่งไปอีกแล้วนะดับจากกายไปสร้างการเกิดใหม่เพลินไปอีกไปคิดอนาคตนะมีสติด,ดึงกลับมานะละความเพลินดึงกลับมาได้อยู่กับกายสักพักหนึ่งหลุดไปอีกแล้วนะ ไปเกาะกับเวทนาพอใจไม่พอใจบ้างเพลินไปอีกละความเพลินกลับมาอยู่ที่กายอีก <c oughs> นี่คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปวงจรของจิตชาติชลามมณนะพบชาติชรามมณนะเกิดตลอดเวลาขณะที่เรายังไม่ตายจิตก็สร้างพบชาติชรามมนะอยู่ตลอดเวลาตัวอาการจิตอันเนี้ย เขาเรียกว่าปฏิจจสมุปาทิ้ามันเป็นธรรมชาติอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นเราจะมาแก้ปัญหาว่าทำยังไงจะไม่ตาย <c oughs> ก็เลยต้องมาสร้างอารมณ์อันเดียวก่อนตัวอารมณ์อันเดียวเนี่ยคือเอาวิญญาณขันเนี่ยมาเกาะกับกายขันทั้งหมดมีห้าอะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเอาวิญญาณมาก่อกับกายเข้าไว้นะวิญญาณก่อกับกายเสร็จเนี่ยทิ้งสามขันที่เหลือมันไปคิดอดีตรีบทิ้งไปคิดอนาคตรีบทิ้งไปรู้สึกสุขทุกรีบทิ้งละความเพลินซะและพระศาสดาให้กลับมาอยู่กับกายเข้าไว้นะ <c oughs> ก่อกับกายเข้าไว้การเกิดของเรานะ่ะ ในขันต่างๆอีกสามขันจะถูกทิ้งโดยอัตโนมัติถูกทิ้งทันทีเลยดับการเกิดไปได้สามขันเหลือขันเดียวนะขันเดียวตรงนี้เอาไว้ตอนที่โยมจะตายลมหายใจสุดท้ายของชีวิตพระเจ้าบอกให้จิตอยู่กับกายจนลมหายใจสุดท้ายของชีวิตนะเมื่อกายแตกทำลายปั๊บเนี่ยนะจิตหาที่เกาะไม่ได้ เมื่อจิตหาที่เกาะไม่ได้พระเจ้าบอกจิตก็จะหลุดพ้นเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปนามขึ้นมาได้มีแค่นี้เองนะหลักการเป็นอย่างนี้เพราะันหลักการไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะแค่สร้างแค่โยมต้องละความยึดมั่น ห้าธรรมชาตินี้ให้ได้เพราะห้าธรรมชาตินี้เป็นของแตกสลายเหมือนแก้วใบนี้ทำยังไงจะไม่ให้แตกนไม่มีวิธีเพราะมันเป็นของเกิดสิ่งใดเกิดมาแล้วแตกแน่นอนคือต้องตายธรรมชาติที่มีการเกิดจะมีการตายเพราะนั้นทำยังไงจะไม่ให้จิตเนี่ยเกิดขึ้นได้ เมื่อเกิดขึ้นปั๊บต้องดับการเกิดทันทีถ้าโยมสามารถดับได้เร็วเท่ากระพิตาพระศาสดาก็จะชมว่าเธอมีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศนั่นคือโยมจะเพลินกับอารมณ์น้อยลงน้อยลงความเร็วความเร็วในการเอากลับมาจะเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นนั่นคือโยมมีสติไวขึ้น เมื่อสติไวขึ้นสัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันก็ต่อเนื่องยาวนานขึ้นความรู้ตัวที่อยู่กับปัจจุบันต่อเนื่องยาวนานเรียกว่าจิตโยมีสมาธิโยมจะทําอะไรมันก็จะตั้งมั่นอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นได้นานๆและถ้าจิตตั้งมั่นได้อย่างนี้ทําอะไรก็ดีหมดนะงานก็ดีชีวิตก็ดีคิดอ่านอะไรก็ดีหมดพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าตรงเนี้ย เป็นบ่อกเกิดแห่งปัญญาทําให้ปัญญางอกงามปัญญาภั่บูนปัญญาแล่นปัญญาเร็วปัญญาไวนะปัญญาจะเกิดได้พยมทําสมาธิละความคิดอกุศลทั้งหลายละอารมณ์ทั้งหลายออกไปนิวรณ์ทั้งห้าออกไปอกุศลออกไปอันนี้จะเป็นเหตุให้ปัญญาเราเกิดขึ้นมาเมื่อจิตยมตั้งมั่นยมปล่อยวางสามขันธ์ที่เหลือเนี่ยแล้วเนี่ย สิ่งที่โยมจะได้ฝึกตลอดเวลาระหว่างที่มีการละนันทีคือความเพลินคือโยมจะเห็นการเกิดการดับตลอดเวลาจิตโยมเผลอไปคิดเรื่องอดีตโยมจะเห็นว่าลมดับความคิดอดีตเกิดเมื่อโยมละความเพลินเอากลับมาที่ลมโยมจะเห็นความคิดอดีตคือสัญญาดับนะลมเกิดจะเห็นการเกิดการดับเกิดดับเกิดดับตลอดเวลานั่นคือเราเห็นอริยสัจสี เห็นอย่างที่พระศาสดาเห็นเห็นสมุทัยคือเกิดเห็นนิโรธคือดับสิ่งที่กำลังเห็นคือตัวทุกข์และสิ่งที่กำลังทำอยู่คือมรรคเจริญมรรควิธีคือสร้างสติหรือการละนันทิดึงกลับมาตรงนี้นะกลับมาอยู่ปัจจุบันตรงนี้เรืั้นการปฏิบัติภาวนาทำแค่นี้นะทำแค่นี้ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากแค่หลักการแค่นี้โยมก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเครื่องวัดคือความเร็วในการกลับมาเนี่ยจะเร็วขึ้นโยมเคยนั่งสมาธิเผลอไปนั่งครึ่งชั่วโมงกันนั่งคิดมันตั้งครึ่งชั่วโมงเลยอย่างนี้อาการอย่างนั้นก็จะค่อยๆหมดไปอาจจะเผลอไปคิดสักสามนาทีสี่นาทีห้านาทีดึงกลับมาได้ต่อไปก็จะเร็วขึ้นนาทีหนึ่งดึงกลับมาได้ต่อไปก็ วินาทีเดียวหลุดไปปั๊บกลับมาได้นี่คือกระพริบตาเดียวพระศา,ศาสดาก็จะชมว่าเรามีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศนะถ้าเราทำงานอยู่ก็อย่างที่บอกให้ตั้งใจทำงานถึงกรอบมันจะกว้างโยมยังคิดโน่นคิดนี่อยู่แต่กรอบคือใช้งานเป็นกรอบโยมคิดอยู่ในงานไม่คิดออกไปนอกกานถ้าเราทำงานอยู่ใจคิดว่าเอ๊ะ สาร์อาทิตย์นี้จะไปเที่ยวไหนอันนี้คิดไปนอกงานแล้วเราก็ดึงกลับมาให้อยู่ในกรอบของงานอย่างนี้การดูลมหายใจหรือการทำอานาปนานสติที่พระอาจารย์นะคะ,ะได้บรรยายให้พวกเราทราบจะสามารถทำให้เราดุดพ้นได้อย่างไรในข้อนี้พระพุทธเจ้านะคะท่านได้กล่าไวไว้ว่าอย่างไรอยากจะให้พระอาจารย์ให้ความกระจ่างนะคะในเรื่องของการฝึกอานาปนานสติจะมาที่ทำให้เราดุดพ้นได้อย่างไรคะ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูพชงเจ็ดพระศาสดาอธิบายการรู้ลมหายใจอย่างเดียวเนี่ยนะไปจนถึงบิมุตเลยนะ,อ,ะอันดับแรกลอง <c oughs> ไปดูสติปัฏฐานสี่นลมหายใจเข้าออก สติปัฏฐานสีเนี่ยจะบริบูรณ์เพราะอานาปานาสติบริบูรณ์นะ,ะถ้าเราอยากดูว่าพระศาสดาอธิบายว่าย่างไรนะพระเจ้าของเราเองเมื่อ2องพกว่าปีอธิบายอย่างนี้นะพระเจ้าเนี่ยอธิบายอานาอธิบายสติปัฏฐานสีด้วยการทําอนาปานาสติอย่างเดียวรู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออกแค่นี้นะ พุทธาบอกภิกษุทั้งหลายอาณาปานาสติอันบุคคลจเจริญแล้วอย่างไรทําให้มากแล้วอย่างไรสติปัฏฐานทั้งสี่งทําสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ได้จเจริญอาณาปายัางไงทําให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณนะ์ก็จเจริญอย่างนี้หายใจเข้ายาวร,รู้ว่าหายใจเข้ายาวออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรูนะ้ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงทํากายสังขารให้ลำงับ ทำแค่นี้ชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำนะนั้นตัวอานาปาเนี่ยเป็นสติปัฏฐานสี่ครบถ้วนในตัวของมันเสร็จนี่คือมุมของการเห็นกายในกายแล้วพระองค์ก็อธิบายเพิ่มว่าเพราะพระองค์เห็นว่าลมหายใจเข้าและลมหายใจออกเนี่ย มันเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเห็นนั้นในเรื่องนี้พิสูจน์นั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชาและโทมนัสในโลกออกเสียได้แค่เรารู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกเนี่ยเธอกำลังเห็นกายในกายนะลองไปดูอีกอันหนึ่งเวทนาก็ได้ขณะที่โยมนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่เนี่ยสุขทุกข์มะไม่ได้สุขทุกข์เฉยๆ ขณะที่เฉยๆเนี่ยคือเป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลายนะดะ <c oughs> นั้นขณะที่นั่งไปเนี่ยเราเกิดปิติรู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติซึ่งสุขซึ่งจิตตสังขารคือการปรุงแต่งของจิตแล้วทําจิตตสังขารให้ลํางับชื่อว่าเห็นเวทนาในเวทนาเพราะองค์บอกเราย่อมกล่าวการทําในใจเป็นอย่างดีต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นว่าเป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลายนะเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้พิสุจน์นั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็น เวทนาในเวทนาอยู่เป็นประจำนะมีความเพียรเผากิเลสกําลังเพียรเผากิเลสละแค่นั่งรู้ลมเนี่ยนะไปดูจิตตามุปัสนาแค่นั่งรู้ลมก็เป็นการดูจิตนะถ้าทําจิตให้ <c oughs> ปลาโมดนะตั้งมั่นปล่อยอยู่นะชื่อว่าเห็นจิตในจิตนะด้วยการรู้ลม พราะพระองค์บอกเราไม่กล่าวอาณาปานสติว่าเป็นสิ่งที่มีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะเพราะเหตุน,นั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำจิตผู้รู้เนี่ยมารู้ลมหายใจเนี่ยถ้าโยมรู้ลมเป็นกายานุปัสนาถ้าโยมรู้สึกถึงความเฉยๆขณะที่รู้ลมเป็นเวทนานุปัสนาถ้าโยมรู้ว่าจิตฉันกําลังรู้ลมเนี่ยเป็นจิตตานุปัสนาคือตัวนี้ พระองค์จึงบอกเราไม่กล่าวอนาปาคือไม่กล่าวว่าการรู้ลมหายใจเป็นสิ่งที่มีได้แก่ผู้มีสติลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะเพราะฉะนั้นถ้ารู้ลมอยู่ก็คือมีสตินะเพราะนั้นคนที่รู้ลมเนี่ยจะบอกว่าเป็นผู้ขาดสติหรือสติลืมหลงไม่ได้นะนั่นแสดงว่าขณะรู้ลมเธอเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ และนั่นคือเธอกำลังรู้ว่าจิตเรากำลังรู้ลมเป็นจิตตานุปัสนาและถ้าใครเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืนจิตรู้ลมอยู่แล้วเห็นมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเปลี่ยน,นเรื่อยๆอย่างเนี้ครูเจ้าบอกนี้เป็นธรรมานุปัสสนาสปาฐาน inde. นะเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืนสี่อาการนีนะ้เห็นความไม่เที่ยงนะไม่เที่ยงจางคลาย ดับไม่เหลือสลัดคืนนะเมื่อเห็นตรงนี้แล้วทําอย่างไรพระเจ้าบอกให้เข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดีเข้าไปเฝ้าดูให้ดีในจิตที่ตั้งมัน่นเพื่อให้เห็นตรงนี้ไงนั้นเวลาเราจิตเราตั้งมัน่นไม่ว่าจะระดับใดก็ตามเข้าไปเฝ้าดูให้เห็นการแปลเปลี่ยนแปลเปลี่ยนคือเห็นอริยสัจแค่นั้นเองเกิดดับนั่นเองอ่ะนะ ถ้าโยมจเจริญอาณาปานสีิอย่างนี้อานาปานสีิอันบุคคลจเจริญแล้วอย่างนี้ทําไม่มากแล้วอย่างนี้ชื่อว่าทําสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ได้เห็นนะอาละนะที่นี้โยมรู้ลมอย่างเดียวแล้วนะสติปัฏฐานบริบูรณ์นะแล้วดูว่าสติปัฏฐานบริบูรณ์เนี่ยเดี๋ยวพ่อชงเจตจะบริบูรณ์ด้วยอาการอย่างไงไปดูพ่อชงเจต <c oughs> <c oughs> นะแล้วจากพ่อชงเจตบริบูรณ์วิชาวิมุติจะปรากฏขึ้นจะบริบูรณ์ นี่ยังไม่ได้เปลี่ยนไปทําวิธีอะไรเลยนะไม่ต้องมีอสุภะไม่ต้องมีอาหารปฏิกูลไม่ต้องไปนั่งอดหลับอดนอนอดข้าวอดอาหารไม่ต้องนั่งรู้ลมเฉยๆนี่รู้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกเห็นนะอืมเพราะฉะนั้นพรทเจ้าก็ตรัสว่าจเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างไรทําให้มากแล้วอย่างไรพุทธชงเจดจึงจะบริบูรณ์ได้นะสมัยใดพิสูจน์ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำนะตามเห็นกายในกายก็คืออะไร รู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกที่พระเจ้าบอกว่าลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นชื่อว่าเป็นกายหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้พิสูจน์นั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายเราต้องเชื่อมคําพูดพระเจ้าให้ได้จากพระสูตรนั้นเชื่อมมาพระสูตรนี้พระสูตรนี้พูดแต่เห็นกายในกายเห็นไหมพระสูตรเมื่อกี้บอกว่าขณะรู้ลมอ่ะชื่อว่าเห็นกายในกายจับมาเชื่อมต่อเลยบอกว่าขณะเห็นกายในกายเนี่ยชื่อว่าเพียนเผากิเลสนะแล้วพิสูจน์นั้นเนี่ยเป็นผู้มีสติไม่ลืมหลง นะเรื่องต่อไปนะสมัยใดยสติของพิสุผู้เข้าไปตั้งไว้แล้วเป็นธรรมชาติไม่ลืมหลงโยมตั้งอยู่กับลมยาลืมลมนะเพราะนั้นถ้าโยมไม่ลืมลมหายใจขณะนั้นสติสามโพชฌงโยมบริบูรณ์ละนะเมื่อสติสามโพชฌงบริบูรณ์ต่อเลยไหมต่อเลยได้รู้ลมหายใจอย่างเดียวยังไม่ต้องไปเวทนาจิตตาธรรมา เพราะสติปัฏฐานทั้งสี่สมบูรณ์ในตัวของมันเองโยมเจริญกายานุปัสนาแค่รู้ลมถึงวิมุตได้เลยเจริญตัวนี้ก็ถึงวิมุตได้เลยเจริญตัวนี้ก็ถึงวิมุตได้เลยเจริญตัวนี้ก็ถึงวิมุตได้เลยนี่ยกมาหนึ่งอันที่พระศา,ศาสดาอธิบายรู้ลมบริบูรณ์สติปัฏฐานบริบูรณ์สติปัฏฐานบริบูรณ์โพชฌงบริบูรณ์พอโพชฌงปับ๊บพู้เจ้าแยกทีละตัวพู้เจ้าลงทุนอธิบายเนี่ยในสติปัฏฐานสี่เนี่ย ว่าขณะกายยานุปัสสนาบริบูรณ์เนี่ยจะทําให้วิมุตติบริบูรณ์ด้วยอาการทั้ง7จ็ดยังไงแล้วก็มาเริ่มอธิบายใหม่พูดใหม่ว่าถ้าเวทนาบริบูรณ์ด้วยการดูลมหายใจอย่างเงี้ยวิชาวิมุตติจะบริบูรณ์ยังไงพูดซ้ําเหมือนกันสี่รอบเปลี่ยนแค่กายเวทนาจิตธรรมเข้าใจไหมอ่าเพราะนั้นในส่วนของกายอย่าลืมลมในส่วนของเวทนาอย่าลืมเวทนาในส่วนของจิตอย่าลืมจิตในส่วนของธรรมอย่าลืมธรรมคือการไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือ ท่าน,นี้เรามาดูในส่วนของกายอย่างเดียวเพราะอันเดียวก็เข้าถึงวิมุตได้แล้วนะผู้เจ้าก็บอกสติสัมโพชงก็คือเรายังไม่ลืมลมหายใจสั่งง่ายๆแค่นี้สอดรับกับพระสูตรเมื่อสักครู่นี้ไหมว่ากายยคตาสติอันชนเราใดหลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเรานั้นหลงลืมเห็นนะนี่คือความสอดรับของคำผู้เจา้าโยมไปดูกี่พระสูตรก็ตามคำผูเจ้าจะ แมตกันหมดเลยสอดรับปันสอดรับกันหมดไม่มีการขัดแย้งกันพระเจ้าบอกเลยตัวพระองค์พูดไม่มีการขัดแย้งกันนะเพราะฉะนั้นคาพระเจ้าเนี่ยขัดกันไม่ได้นะ <c oughs> เพราะนั้นเมื่อโยมไม่ลืมแค่ไม่ลืมลมนี่นะสติสัมโพชทชงปลารบแล้วนะเต็มรอบแห่งการเจริญบริบูรณ์ละ จากนั้นเนี่ยภิกษุเมื่อมีสติเช่นนั้นอยู่เนี่ยย่อมทําการเลือกเฟ้นใครควรทาขณะที่เลือกเฟ้นใครควรทําอยู่เนี่ยขณะนั้นชื่อว่าธรรมวิจยะสัมโพชฌงเนี่ยถึงการเต็มรอบแห่งความเจริญโยมใครควรอะไรจิตโยมเนี่ยไม่ลืมลมอยู่กับลมเนี่ยโยมดูสิลมมีชีวิตไหมไม่มีออาแล้วใครเป็นคนรู้ลมอยู่ใครเป็นคนไม่ลืมลมโยมก็จะรู้จักวิญญาณขันทันทีคือผู้รู้หรือจิตเรา ที่กำลังรู้ลมอยู่ลมพัดไปมาเนี่ยมีชีวิตไหมไม่มีความรู้สึกไหลลมที่ไหลเข้าไหลออกก็ไม่รู้แล้วใครเป็นคนรู้ว่าลมกําลังไหลเข้าไหลออกเนี่ยจิตนะยมจะเห็นสองธรรมชาติทํางานอยู่ด้วยกันเนี่ยธรรมวิจยะไม่ต้องไปวิจยะที่ไหนไกลวิจยะตรงนี้จุดที่เราอยู่ตรงนี้ว่าตรงนี้คืออะไรเข้าใจมอ่านั้นเราใคร่ควรตรงนี้เนี่ยธรรมวิยะสัมโพชฌงบริบูรณ์ จากนั้นวิริยะสัมโพชฌงค์จะบริบูรณ์เพราะว่าขณะที่โยมไข้ควรตรงนี้ความเพียรที่โยมทําตรงนี้ความเพียรที่เราไม่ลืมหลมและไข้ควรตรงนี้ผู้เจ้าบอกเนี่ยเป็นวิริยะสัมโพชฌงค์พิสษจน์นั้นเมื่อเลิกเฟ้นไข้ควรอยู่ซึ่งทำนั้นด้วยปัญญาเนี่ยขณะที่เลิกเฟ้นไข้ควรทาความเพียรน,นั้นไม่ย่อหย่อนโยมต้องมีความเพียรและขนาน,นั้นชื่อว่าเป็นธรรมอันพิสูจน์นั้นป่าลบแล้ว สมัยใดความเพียรไม่ย่อหย,ย่อนอันภิกษุผู้เลือกเฟ้นใครควรทำนั้นด้วยปัญญาป่ารบแล้วสมัยนั้นวิริยะสมโพชชงก็เป็นอันว่าภิกษุนั้นป่ารบแล้วนะถึงความเต็มรอบแห่งการจเจริญน,นะและถ้าบุคคลมาทำอย่างนี้อยู่ปิติจะเกิดนะเพราะจิตยมจะเบาจากอากุศลไปจะเบาจากความฟุ้งซ่านนะจิตจะสงบลงมาก ใ้ควรอยู่ในจุดเล็กๆนิดเดียวตรงนั้นน่ะพระเจ้าก็จะเรียกเป็นปิติสมโพอชงนะอาการจิตจะไหลไปตามของมันเองปิติจะเกิดปัสสัทธิจะเกิดนะเพนะฉะนั้นเมื่อความเพียรอันปาลบแล้วปิติอันเป็นนิรามิตรก็จะเกิดขึ้นเพราะนั้้นะถาโยมมีความเพียรได้ขนาดนี้เป็นไปตามอาการนี้ไม่ลืมลมเนี่ยนะไม่เพลินไปกับอารมณ์ต่างๆนิ่งอยู่กับลมไข้ควรอยู่ตรงนี้แค่นั้นปิติจะเกิด ก็ชื่อว่าปิติสัมโพชงเป็นนั้นว่าภิกษุนั้นปลารบแล้วโพชงแปลว่าองค์ตัดสรุธรรมนี่อธิบายตอนที่กําลังจะตัดสรุบรรลุธรรมขั้นสุดท้ายคือพระอรหันที่จะเข้าวิมุตติเข้าใจไหมเมื่อโยมมีปิติแล้วจิตจะเดินไปสู่ความเป็นปัสสตินะภิกษุนั้นเมื่อมีใจประกอบด้วยปิติแม้กายก็รำงับแม้จิตก็รำงับจิตโยมที่มีปิติเนี่ย ใครเคยได้ปิติเนี่ยจิตจะนิ่งและจะมีความสุขขึ้นมาตัวสุขตรงนี้ก็คือตัวปสัสสธินั่นเองนะพระเจ้าจึงบอกว่าสมัยใดทั้งกายและจิตของผู้มีใจประกอบด้วยปิติย่อมรำรับสมัยนั้นปสัสสธิสัมโพธชงก็เป็นอันว่าพิสูจน์นั้นปารบแล้วมันจะติดก,กันเลยเหมือนโยมรักษาศีลเมื่อศีลโยมดี ไม่ต้องไปบอกว่าโยมจะไม่เดือดร้อนใจความไม่เดือดร้อนใจเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติเรียกอวิปปิสารย่อมเกิดขึ้นเองนะนั้นอย่างเดียวกันขอให้โยมตั้งจิตครั้งแรกไว้ถูกคือไม่ลืมลมหายใจจิตจะเดินไปตามอาการนี้นะเมื่อมีปัสสติตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คือจิตจะตั้งมั่นเป็นสมาธินะ จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิตรงนั้นก็คือสมาธิสัมโพชฌงมีความพร้อมนะใกล้จะบรรลุธรรมละนะภิกษุนั้นเมื่อมีกายอันรำงับแล้วมีความสุขอยู่จิตย่อมตั้งมัน่นภิกษุทั้งหลายสมัยใดจิตของภิกษุผู้มีกายอันรำงับแล้วมีความสุขอยู่ย่อมตั้งมัน่นสมัยนั้นสมาธิสัมโพชงก็เป็นนันว่าพิสูุนั้นปารบแล้วนะทีนี้จะหลุดพ้นยังไง ก็ไปเป็นอุเบกขาสัมโพฌงช์จิตที่ตั้งมั่นพระเจ้าให้ไปทำยังไงให้เข้าไปเฝ้าดูถ้าพิสูจน์นั้นเนี่ยเข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดีเนี่ยนั่นแหละเดี๋ยวจะเห็นอะไรเห็นการแปลเปลี่ยนเห็นการเกิดดับนะพิสูจน์นั้นย่อมเข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดีจิตตั้งมั่นแล้วให้เข้าไปทําอย่างนี้เข้าไปเฝ้าดู สมัยใดภิกษุเป็นผู้เข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดีสมัยนั้นอุเบขาสัมโพชงก็เป็นอันว่าภิกษุนั้นป่ารบแล้วอาละ่ะโยมเดินมาถึงอุเบขาสัมโพชงโพชงโจท,ที่เจ็ดวิชาวิมุติจะปรากฏแล้วนั้นเมื่อโยมเฝ้าดูอยู่อย่างนี้นะให้เห็นมันเกิดมันดับมันเกิดมันดับมันเกิดมันดับจิตที่ตั้งมั่นไม่ได้เกิดดับปล่อยแต่ให้เข้าไปเฝ้าดู มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนี้นิดนิดนิดนดสังเกตให้ดีเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เวลาจิตตั้งมั่นไม่ได้เข้าไปเฝ้าสังเกตให้ดีจึงบอกไม่เห็นมีอะไรเกิดดับเลยมันก็นิ่งดีนี่นี่เห็นนะซึ่งพระเจ้ายืนยันสมาธิเจ็ดระดับเกิดดับหมดไม่มีอะไรไม่เกิดไม่ดับนะจะมีสมาธิสองขั้นสุดท้ายนั้นคือในวสัญญานาสัญญาจตนาการสัญญาเวทิเทนโลดที่ไม่มีอะไรเกิดดับวิธีจะเห็นเกิดดับต้องออกจากสมาธิมาแล้วเข้าไปใหม่ เพราะนั้นสมาธิทุกขั้นที่คนส่วนใหญ่ทําได้เกิดดับหมดนะเพียงแต่เราเข้าไปสังเกตไม่เห็นแค่นั้นเองนะยังมีการเกิดดับในองค์ของสมาธิอยู่แต่มันละเอียดนะ <c oughs> พระเจ้าจบไว้ตรงนี้แล้วก็ย้อนไปอธิบายเวทนานุปัสนาสิปทา,านตรัสเหมือนกันทุกตัวอักษรเปลี่ยนแค่เป็นเวทนาเห็นนะเพราะฉะนั้นเวลาศึกษาพุทธวจนะ เวลาพระศาสดาพูดซ้ำอย่าพิ่งเบื่อมันมีนัยยะสำคัญคือบ่งบอกให้เราทราบว่าทั้งสี่สติปัฏฐานสมบูรณ์ในตัวมันเองไม่ต้องไปวิ่งทำทั้งสี่อันอย่างที่บางคนเข้าใจเพราะไม่ได้ศึกษาพุทธวจนะอย่างนี้เพราะนั้นทำอันเดียวก็ได้เข้าวิมุตต์ได้เทนี้ไปดูว่าเข้าวิมุตต์อย่างไร ภิกษุทั้งหลายโพธิชงทั้งเจ็อันบุคคลเจริญแล้วอย่างไรทําให้มากแล้วอย่างไรจึงทําวิชาลายมุตให้บริบูรณ์ได้เมื่อกี้เราเดินมาถึงอุเบกขาสัมโพธิชงใช่ไหมภิกษุทั้งหลายภิกษุในกรณีนี้ย่อมเจริญสติสัมโพธิชงอันาศัยวิเวกวิราคะนิโรธน้อมไปเพื่อโวสกะตัวนี้อีกเหมือนกันตัวโพชฌชงเจ็ดเนี่ยทั้งเจ็ดตัวเนี่ยสมบูรณ์ในตัวมันเองอีก โยมเจริญสติสัมโพชฌงอย่างเดียวนะ,จะเจริญวิริยะนะ,จะเจริญธรรมวิริยะปิติปสัสสธิสมาธิอุเบขาแต่ละอันถ้าจเจริญด้วยอาการอย่างนี้คือวิเวกวิราคะนิโรดน้อมเพื่อโวสักขะนะโยมก็สามารถเข้าวิมุตตไดนะ้นั้นขณะที่ติดโยมตั้งมั่นอุเบขาสัมโพชฌงบอกอะไร ให้โยมเข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมัน่นนั่นคือโยมไม่ไปเป็นตัวความตั้งมัน่นแต่โยมเป็นผู้ดูความตั้งมั่นนั่นอีกทีเมื่อเป็นผู้ดูความตั้งมัน่นแสดงว่าผู้รู้กับอารมณ์ที่กำลังตั้งมั่นนั้นเป็นอื่นจากเราผู้สังเกตอยู่เป็นคนละตัวกันและเมื่อโยมเข้าไปเฝ้าดูให้ดีนะผู้เจ้าจึงบอกว่าอาศัยวิเวก จิตที่ตั้งมัน่นอาศัยวิลาคะจิตที่จางคลายอาศัยนิโรธเมื่อจิตดับน้อมไปเพื่อโวสักะปล่อยวางเลยโยมก็หลุดพ้นณจุดนี้นี่พระเจ้าอธิบายขั้นตอนอย่างละเอียดเป็นเหตุเป็นผลหมดโยมจะเห็นภาพของการที่ว่าทําไมพระเจ้าจึงสอนการละความเพลินจิตอยู่กับลมตั้งมั่นตรงนี้หรืออยู่กับกายแล้วไปตามลําดับหลุดพ้นได้ยังไงเห็นนะน,นั้นคนจะมองไม่ออกเอ้ไปนั่งรู้ลมมันก็งโงส่สิไม่ได้คิดเนี่ย นี่ก็คิดไปพื้นๆอย่างนี้บางคนว่าโอ้ยรู้แค่ลมก็เป็นสมถะไม่ใช่วิปัสนาผู้เจ้าอธิบายจนถึงวิมุตตินี่เพราะไม่ศึกษาคําศาสดาตัวเองเห็นไหมอืมก็พูดกันไปตามภาษาของเราผู้ไม่รู้เรื่องอย่างนี้นั้นอาตมาถึงบอกว่าพระศาสนาทําไมจึงเน้นยามาต้องศึกษาคําของพระองค์เท่านั้นเพราะธรรมะเป็นของลุ่มลึกนะละเอียดมากอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นแล้วว่าตัวนี้นะ อะลองเลื่อนไปธรรมวิยะวิริยะปิติปัสสิสมาธิอุเบกขาได้หมดอย่างได้อย่างหนึ่งถ้าอาศัยวิเวคคือจิตที่ตั้งมั่นขณะนั้นวิราคะจิตจางคลายนิโรธเมื่อจิตดับน้อมไปเพื่อโวสกะ,ะรีบปล่อยวางทันทีอยู่ที่อินทรีย์บารมีแต่ละคนว่าทันหรือเปล่าพวกชงทั้งเจ็อันบุคคลจเจริญแล้วอย่างนี้ทําให้มากแล้วอย่างนี้ชื่อว่าทําวิชาวิมุตให้บริบูรณ์ได้ดังนี้